ก็ต้องนึกเนาะ ว่าสิ่งที่ ชีวิตที่เราผ่านมาเนี่ย <coughs> มัน ทำคุณประโยชน์อะไรได้ มากน้อยแค่ไหนเนาะ เวลาจะตายจะได้เออชีวิตเกิดมาคุ้มละ นะ แต่ก็อย่างว่าทำความดีอะไรก็ไม่เท่าที่เรามา ปฏิบัติธรรมเนาะ มาทำความเพียรสมมติเราเราทำความดีแบบทั้งโลกอ่ะเยอะแยะเลย ถามว่าตอนตายจะไปนึกทำอะไร ถูกต้องไหม วันนี้เราไม่ไม่เห็นประโยชน์ของการนึกความดีทางโลกละ ตอนตายนะ อ่าเพราะมันเป็นการสร้างภพ แล้วก็มีมีสิทธิ์ไปทุคติใช่ไหม อ่าตามมาตรฐานดินมหาปฐพีใช่ไหม ดังนั้นสิ่งที่เราต้องคิดเนี่ย มันมันคือหนึ่งเลยพระสูตรเลยต้องคิดเนี่ย นี่มันจะคิดได้มันก็ต้องจำได้ นะ แล้วก็มีการจำที่บ่อยพอไง มีการเสพครบที่บ่อยพอมันถึงจะระลึกได้ตอนตาย